กอง ไอ พี โอ กองนี้มีชื่อว่า Moat ครับอ่า AFMOAT-H กองทุนปราการเหล็กที่ทนได้ทุกสภาวะตลาดนี่ออกโดยบลจ.ทาลิสฮะเราไปดูกันอ่ะไปดูหน้าแรกฮะ Moat ทำไมต้อง Moat ก่อนคำว่า Moat นี่มันคือป้อมปราการนะครับ กองทุนนี้เนี่ยจะลงใน หุ้นที่อยู่ในอเมริกา นะวิเคราะห์แล้วก็คัดเลือกหุ้นที่มีความแข็งแกร่ง สร้างความได้เปรียบในการสร้างผลตอบแทนได้คือว่าเป็นหุ้นที่แบบ track record ดีเป็นป้อมปราการแปลว่าอะไรคือทนฝ่าทุกพายุทุกฝนสงครามอะไรมามีป้อมเตรียมรับศึกไว้ก็จะทนได้ทุกสภาวะตลาดอันนี้ก็คือเหตุผล ต่อมาก็คือให้ความสำคัญในการถ้าในการเข้าซื้อของเขานะเขาจะเข้าซื้อหุ้นเฉพาะที่ต่ำกว่ามูลค่าหรือการประมาณการเอ่อคือหุ้นซื้อหุ้น under value อ่ะซื้อหุ้นถูกเป็นหลักนะครับแล้วก็มีผลตอบแทนในช่วงขาขึ้นและขาลงต้องโดดเด่นกว่าตัวอื่นในตลาด อันนี้ก็คือหลักการ หลักการ Moat มีรูปแบบอะไรบ้างนะฮะไปดูหน้าต่อไปรูปแบบที่หนึ่งครับปั๊บ รูปแบบที่หนึ่งคือ switching cost ก็คือต้นทุนในการเปลี่ยนใจนะก็ Moat เนี่ยเป็นวิธีการคัดเลือกคือต้องให้สามารถแข่งขันได้โดดเด่น ปกป้องบริษัทจากคู่แข่งและก็สามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่อง จะทำแบบนี้ได้อย่างที่หนึ่งคือต้นทุนในการเปลี่ยนใจเนี่ยคือต้นทุนในการที่ผู้บริโภคจะเปลี่ยนใจในการใช้สินค้าเมื่อตัดสินใจซื้อไปแล้วอ่ะมันต้องลำบาก อย่างเช่น Salesforce อันนี้เป็นหนึ่งในคือเขาเรียกเป็นซอฟต์แวร์เขาเรียกเป็น ซี อาร์ เอ็ม ผู้บริผู้บริการเนี่ยพอสมมุติว่าเราใช้ไปแล้วใช่ไหมผมต้อง implement ไอตัวผมต้อง apply ตัวระบบ อินเตอร์ไอระบบ ไอ ที ภายในของตัวเองไปใช้กับระบบ Salesforce การจะย้ายไปใช้กับตัวอื่นๆเนี่ยมันจะมีความลำบากยากมากขึ้น ผมก็จะไม่ย้าย นะก็จะเป็นแบบนั้นอันนี้ก็คือรูปแบบของ switching cost คือต้องต้องแบบว่าเปลี่ยนยาก มาอย่างรูปแบบอย่างที่สองครับ ต้องมีอ่าเรียกว่ามี intangible asset ก็คือสินทรัพย์ต่างๆที่จับต้องไม่ได้อย่างเช่นพวกสิทธิบัตรพวก patent พวกแบรนด์เครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์หรือใบอนุญาตต่างๆซึ่งตีเป็นมูลค่าตัวเงินได้ยากเพราะว่าสิ่งนี้อาจจะติดอยู่ในจิตใจหรือว่าในสมองของลูกค้าไปแล้วอย่างพวกแบรนด์อย่างเงี้ย อย่างเช่น Apple Apple เนี่ยราคาคือ ทุกคนเนี่ยซื้อ Apple ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆแต่คนที่เป็นวิศวกรอาจจะรู้แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเรายอมจ่ายให้สินค้าของ Apple ในราคาที่แพงกว่าสินค้าของประเภทอื่นถามว่าเพราะอะไรเพราะ Apple คือแบรนด์ที่เรายอมจ่ายแบบนี้คือตัว Moat เนี่ยกองนี้ก็จะพยายามหาสินค้าแบบนั้น แบบที่สามครับก็คือ Network Effect Network Effect ก็คือเกิดการใช้และติดต่อกันมากไปเรื่อยๆจำนวนผู้ใช้งานเยอะขึ้นเติบโตขึ้นพอผู้ใช้งานเติบโตเยอะขึ้นมีการ feedback loop กลับไปที่บริษัทเยอะมากขึ้นบริษัทก็มีการพัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับ มันเหมือนกับ สินค้าไหนคนใช้เยอะก็มีการลงทุนรายได้เขาเยอะใช่ไหมรายได้เขาเยอะเขาก็มีเม็ดเงินในการลงทุนในเรื่อง Research อาร์ แอนด์ ดี เยอะขึ้น พอ Research อาร์ แอนด์ ดี เยอะขึ้นนวัตกรรมก็เกิดมากขึ้น อย่างเช่น Facebook เนี่ยที่มีจำนวนผู้ใช้งานเยอะมากๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เกิดระบบไอ้ที่สิ่งที่เรียกว่า Network Effect นะครับ ต่อมาฮะ อย่างที่ สี่ ครับ Cost Advantage คือมีความเขาเรียกว่ามีความได้เปรียบทางด้านราคา ราคาก็คืออะไรก็คือต้นทุนต่ำกว่าสินค้าต้นทุนต่ำกว่าคู่แข่ง จนทำให้อัตราการทำกำไรหรือตัว margin เนี่ยสูงกว่า พอสูงกว่าอ่า margin สูงกว่าตั้งราคาเท่ากันก็ได้เปรียบคู่แข่งคือกำไรเยอะขึ้น เพราะนั้นจะแข่งกับคู่แข่งในการไปทำ price war ก็สามารถทำได้ อย่างเช่น Walmart ในช่วงที่ผ่านมาเป็นต้น แต่ว่าไอ้ช่วงที่พอเจอ e-commerce เข้ามา e-commerce มันไม่แคร์เรื่องนี้เนาะมันไม่แคร์เรื่องว่าจะกำไรหรือเปล่า มันปล่อยให้ขาดทุนอย่าง Amazon อย่างเงี้ยเข้ามาตีตลาด ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งจนทำให้ Walmart ก็ต้องเขาเรียกว่าปรับตัวเองเข้ามาแข่งในตลาด e-commerce ด้วยเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ รูปแบบที่ ห้า ครับก็คือ efficient scale leads to natural monopoly ก็คือว่าการประหยัดต่อขนาดหรือว่าขนาดที่ใหญ่เนี่ยจะนำไปสู่การผูกขาดโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นการผูกขาดโดยการที่แบบว่าได้ license จากภาครัฐแบบผูกขาดแบบนั้นนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตลาดมันใหญ่เพียงพอใหญ่มากขึ้นแล้วอ่ะการที่คนอื่นจะเข้ามาแข่งเนี่ยมันจะไม่คุ้มเรื่องต้นทุน มันก็ทำให้บริษัทนั้นนะสามารถยืนได้ในระยะยาว อย่างตัวบริษัทหนึ่งที่อยู่ในพอร์ตของ Moat นั่นก็คือ American Airlines หน้าใหม่ใครจะทำธุรกิจสายการบินนะจะเข้ามาแข่งกับในอเมริกาตอนนี้คือ เริ่มแข่งยากเพราะการแบ่งรายได้นั้นไม่คุ้มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไปต่อฮะ อ่ะไปดูกันครับ Moat เนี่ยไปลงทุนในอะไรบ้าง ห้ากองอ่าห้าตัวแรกนะก็มี Wells Fargo มี Senior Energy Salesforce Microsoft แล้วก็มี Taylor Technology ถามว่ามีสัดส่วนอะไรบ้างอยู่ในเทคโนโลยีเยอะนะ ไม่น่าเชื่อนะ คือใครใช้คำว่าหุ้นป้อมปราการนะปั๊บ ใช้คำว่าป้อมปราการ แล้วบอกว่าเฮ้ยต้องมีความสามารถในระยะยาว ทั้งหมด ห้า อย่างนั้นนะแต่พอทำมา screening หุ้นทั้งหมด ห้า อย่างแล้ว กลายเป็นหุ้นไอเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ในพอร์ต หนึ่ง ในสี่ Healthcare อยู่อันดับ สอง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กลุ่มพวก Industrial อยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นมันชัดเจนนะว่าไม่ว่าจะมองหุ้นเออไม่ว่าจะมองวิเคราะห์ในมิติไหนก็แล้วแต่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่อยู่ในอเมริกาก็ยังเป็นหุ้นที่ถือว่าน่าสนใจแล้วก็มีจุดเด่นอยู่เยอะทีเดียวนะครับ ไปดูต่อครับอ่าแบ่งเป็นสัดส่วนแล้วเป็น sector อื่นๆนะเป็นยังไงบ้าง ก็จะเห็นว่ามี Financial Sector อยู่ หกจุดเก้า อ่า Communication Service อยู่ หกจุดหนึ่ง Consumer Discretionary อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็กระจายนะ ถือว่าเป็นการกระจาย แต่แต่ว่าถ้าดูจาก sector แล้ว weight ไม่เหมือนกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย weight ค่อนข้างต่างกันทีเดียวนะครับ เมื่อกี้ให้ดู top ห้า ไปแล้วไปดู top สิบ บ้าง top สิบ ปรากฏว่า top สิบ ของ Moat เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณหน้าต่อไปครับปั๊บ ยี่สิบแปดจุดสองแปด คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หุ้นที่มีเยอะที่สุดของเขาอย่าง Wells Fargo เนี่ยก็มีไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นกองนี้ถือหลักการในการกระจายความเสี่ยงในการลงทุน แล้วใครที่ชอบหุ้นอเมริกา แต่ไม่ชอบหน้าตาเหมือน Index นะ นี่คือหนึ่งในตัวกองทุนที่น่าสนใจทีเดียว metric และวิธีการวัดไอตัว screening หุ้นของเขาก็น่าสนใจ ข้อดีครับหน้าต่อไปครับ ทาง Talis เขาทำไว้ก็คือเขาบอกว่ากลยุทธ์แบบ Moat เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดี ใกล้เคียงหรือว่าเทียบเหนือเหนือกว่าการกลยุทธ์การลงทุนแบบอื่นในตลาดของอเมริกา เนี่ยจุดสีเขียวนะก็คืออยู่ใน top first quartile ผลตอบแทนระยะยาวก็ชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วยเช่นเดียวกัน ชนะขนาดไหนดูหน้าต่อไปครับ นี่คือผลตอบแทนระยะยาวนะ เทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นับตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมาเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กองนี้บวกได้ ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันเหมาะกับสภาวะแบบไหนคือเราไม่รู้ว่าหุ้น tech จะ performance เยอะขนาดนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่าหุ้น NASDAQ มัน performance ดี แต่ตอนนี้มันเริ่มตั้งคนเริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ย มันจะไปได้อย่างนี้ต่อเนื่องจริงๆเหรอสำหรับหุ้น tech performance ของกอง Moat เนี่ยไม่แย่กว่าหุ้น tech วิธีคัดกรองก็สามารถเอา sector อื่นเข้ามาด้วย แล้วยังสามารถชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวในระยะยาวนั่นนี่คือหนึ่งกองที่น่าสนใจ ใครสนใจนะ Moat กำลัง ไอ พี โอ อยู่ในช่วงนี้สามารถซื้อได้ผ่านแพลตฟอร์ม FINNOMENA